สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การสำรวจเจาะลึกคำสอนของพระพุทธเจ้าในครั้งนี้นะคะ เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นคำถามจากในพระสูตรเลยที่ว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ ไม่สามารถดับทุกข์สิ้นเชิง หรือว่าปรินิพพานได้ในปัจจุบันชาติ หรือที่เรียกว่าทิฏฐธรรมอะค่ะ วันนี้เราจะมาลองสกัดแก่นความรู้จากพระพุทธวจนะ เพื่อทำความเข้าใจอุปสรรคตรงนี้กันนะคะ เริ่มจากคำถามตั้งต้นเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุ อะไรหนอเป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ ไม่ปรินิพพานในทิฏฐธรรม คำตอบที่พระพุทธองค์ตรัสไว้นี่ คือตรงไปตรงมามากๆเลยนะคะ ท่านชี้ไปที่สิ่งเดียวเลยค่ะ นั่นคือการมีอุปาทานหรือความยึดมั่นถือมั่นนี่เอง
ใช่เลยครับ เรื่องอุปาทานนี่แหละครับที่เป็นหัวใจสำคัญ คือในพระพุทธวจนะเนี่ยท่านอธิบายกระบวนการที่มันนำไปสู่อุปาทานไว้นะครับ ว่ามันเริ่มจากการรับรู้ การรับรู้ผ่านช่องทางทั้ง หก หรือที่เราเรียกว่าอายตนะทั้ง หก นะครับ ก็คือตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายสัมผัส แล้วก็ใจที่รับรู้อารมณ์ต่างๆ หรือธรรมารมณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกับอารมณ์ที่มันแบบน่าพอใจ น่าใคร่ น่าปรารถนา ที่มันชวนให้รัก ชวนให้กำหนัดอะไรทำนองนั้นนะครับ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวนะคะ แสดงว่าแค่ความรู้สึกเพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านั้น แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างแค่เอ่อชอบอาหารอร่อยๆ หรือว่าฟังเพลงเพราะๆ แค่นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาแล้วเหรอคะ ก่อนจะไปถึงขั้นที่แบบยึดติดจริงจัง
ความเพลิดเพลินนี่แหละครับ มันเป็นเหมือนเอ่อเหมือนกาวใจ ที่ทำให้วิญญาณหรือการรับรู้ตามปกติของเราเนี่ย มันติดหนึบเข้าไปกับอารมณ์นั้น ไม่ใช่แค่รู้เฉยๆนะครับ แต่เป็นการรับรู้ที่มันเข้าไปพัวพันแล้วด้วยความเพลิน ความอยาก สภาวะที่วิญญาณมันติดหนึบ หรือเข้าไปพัวพันนี่แหละครับ ที่พระพุทธองค์ตรัสเรียกว่า วิญญาณอันตัณหาในอารมณ์นั้นอาศัยแล้ว และสภาวะของวิญญาณนั้นเอง คืออุปาทานครับผม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอมีอุปาทานหรือความยึดติดแบบนี้เกิดขึ้น ผลที่ตามมาโดยตรงก็คืออย่างที่พระพุทธองค์ตรัสไว้เป๊ะเลยนะคะว่า ภิกษุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน ซึ่งก็หมายถึงการดับทุกข์ไม่ได้ในปัจจุบันชาตินี้ ในทิฏฐธรรมนี่เอง ไม่ว่าจะเกิดกับสิ่งที่เห็นทางตา หรือเสียงทางหู กลิ่น รส สัมผัสทางกาย หรือแม้แต่สิ่งที่นึกคิดในใจก็ตาม ก็หลักการเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักการเดียวกันหมดเลย ทีนี้ที่การเพลิดเพลินจนมันนำไปสู่ความยึดติดหรืออุปาทานเนี่ย มันเป็นปัญหา ก็เพราะว่ามันมีเชื้อเพลิงมาจากตัณหาครับ คือความทะยานอยากที่ไม่สิ้นสุด อุปาทานเนี่ยก็เลยเปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่มันล่ามเราเอาไว้กับความทุกข์ แล้วก็ผูกเราไว้กับวงจรการเวียนว่ายตายเกิด หรือสังสารวัฏเนี่ยแหละครับ เพราะงั้นคนที่มีอุปทานอยู่ จึงไม่อาจหลุดพ้นได้ในปัจจุบัน
ดังนั้นการรู้เท่าทัน แล้วก็ไม่เข้าไปเพลิดเพลินจนกระทั่งติดในอารมณ์เหล่านั้น จึงเป็นทางปฏิบัติเพื่อดับตัณหาและอุปาทาน ซึ่งก็นำไปสู่การปรินิพพานได้ในที่สุดครับ
อืม สรุปง่ายๆก็คือ แค่การที่เราเผลอใจไปเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญหรือเมาหมก ในสิ่งที่รับรู้ผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายใจเนี่ย แค่นี้ก็สามารถสร้างความยึดติด หรืออุปทานที่กลายเป็นกำแพงขวางกั้น ไม่ให้เราดับทุกข์ หรือปรินิพพานได้ในปัจจุบันทันทีเลย มันอยู่ที่ท่าทีของจิตเรานี่เองนะคะ ต่อสิ่งที่เข้ามากระทบ
ใช่ครับ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ คือถ้าหากว่าเพียงแค่ความเพลิดเพลินในสิ่งที่เราสัมผัสรับรู้เนี่ย ซึ่งบางทีมันก็ดูเป็นเรื่องธรรมดามากๆในชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันสามารถก่อให้เกิดความยึดติด ที่ขวางกั้นการหลุดพ้นได้มากขนาดนี้ ลองพิจารณาดูนะครับว่าความเข้าใจตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้เรามองเห็นความยึดติดอื่น ๆ ที่มันอาจจะก่อตัวขึ้นอย่างละเอียดอ่อนมากๆในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง แม้ในสิ่งที่อาจจะไม่ได้ดูน่าปรารถนาอย่างชัดเจนเหมือน รูปเสียง กลิ่นรสสัมผัสที่น่าพอใจพวกนั้นก็ได้นะครับ พระพุทธวจนะบทหนึ่งที่ผมว่าชวนคิดมากๆเลยนะครับ ที่ว่าหมดอาหารก็นิพพาน ฟังทีแรกก็อาจจะ เอ๊ะ อาหารที่เรากินกินกันเนี่ยนะ มันจะไปเกี่ยวกับนิพพาน เกี่ยวกับการดับทุกข์ได้ยังไงกัน
ที่ท่านชี้ว่าสังสารวัฏหรือวงจรทุกข์เนี่ย มันดำรงอยู่ได้ก็เพราะมีอาหารสี่อย่างคอยหล่อเลี้ยงอยู่
อาหารสี่อย่าง
ค่ะ พอเราเข้าใจแล้วก็ดับความอยากในอาหารพวกนี้ได้ มันก็เป็นทางไปสู่นิพพาน หรือการสิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นต้องขอเจาะลึกเลยครับว่าอาหาร สี่ ประเภทที่ว่าเนี่ยเอ่อมันมีอะไรบ้างครับ
ได้เลยค่ะ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ อาหารสี่อย่างก็คือ หนึ่งก็คืออาหารทางกายที่เรากินเข้าไปนี่แหละค่ะ หล่อเลี้ยงร่างกาย
ครับ อันนี้เข้าใจได้
อาหารคือผัสสะหรือการกระทบกันของตาหู จมูก ลิ้น กายใจ กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส แล้วก็ธรรมารมณ์
อ๋อ การรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสต่าง
ใช่ค่ะพอเกิดการกระทบมันก็เกิดการรับรู้ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นอาหารอย่างหนึ่ง
ๆ อืมอืม และอย่างที่สามล่ะครับ
อย่างที่สามคือมโนสัญเจตนาอาหารค่ะ คืออาหารคือความจงใจ ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆในใจเราเนี่ยแหละค่ะ
ความตั้งใจ ความคิด
ค่ะ เจตนาต่างๆที่มันผลักดันให้เราไปทำไปพูดหรือคิดต่อๆไป
ครับผม และสุดท้ายอย่างที่สี่
อย่างที่สี่คือวิญญาณอาหารค่ะ อาหารคือวิญญาณ หรือตัวรู้ที่ทำหน้าที่รับรู้อารมณ์ต่างๆ ผ่านทางอายตนะทั้งหกเมื่อกี้นะคะ
เข้าใจเรื่องอาหารกายนะครับ แต่ว่าไอ
อาหารทางใจอย่างผัสสะความคิดหรือแม้แต่วิญญาณเองเนี่ยเอ่อมันกลายเป็นเชื้อเพลิงให้เกิดทุกข์ได้ยังไงครับ ดูๆไปมันก็เป็นธรรมชาติของการรับรู้เฉยๆไม่ใช่เหรอครับ
ค่ะค่ะ ประเด็นสำคัญจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวอาหารพวกนั้นโดยตรงนะคะ
เอาเหรอครับ
ค่ะ แต่อยู่ที่ปฏิกิริยาของเราต่ออาหารเหล่านั้นต่างหาก คือที่เรียกว่าราคะ ความกำหนัด ความชอบใจมากๆ
ครับ
แล้วก็นันทิ คือความเพลินเพลินใจในอารมณ์ที่รับรู้เข้ามา
เพลินๆไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัณหา คือความอยากได้ไม่สิ้นสุด อยากได้อีก อยากเป็นอย่างนั้น อยากไม่เป็นอย่างนี้ กับอาหารทั้งสี่อย่าง
อ๋อ คืออยู่ที่ตัวราคะนันทิตัณหานี่เอง
ถูกต้องค่ะ เพราะพระพุทธวจนะตรัสไว้ชัดเลยนะคะว่า ถ้าไม่มีราคะนันทิตัณหาในอาหารเหล่านี้แล้วเนี่ย วิญญาณก็จะตั้งอยู่หรือเจริญงอกงามไม่ได้ในนามรูปนั้นๆค่ะ
หมายความว่าถ้าเราแค่รับรู้ แต่เราไม่เพลิน ไม่ยินดี ไม่ทะยานอยากในสิ่งที่รู้ สิ่งที่คิด เอ่อ จิตหรือวิญญาณ มันก็เหมือนไม่มีที่เกาะ ไม่มีพลังงานหล่อเลี้ยง แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ พอวิญญาณมันตั้งอยู่ไม่ได้ หรือไม่มีที่เกาะยึดแล้วเนี่ย การก่อตัวของชีวิตในภพใหม่ ที่เรียกว่าการก้าวลงแห่งนามรูป คือส่วนที่เป็นจิตใจนาม กับร่างกายรูป มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ
อ๋อ พอไม่มีที่ให้วิญญาณตั้ง นามรูปก็เกิดไม่ได้
ค่ะ แล้วพอนามรูปไม่มีความเจริญแห่งสังขาร หรือการปรุงแต่งกรรมดีกรรมชั่วการกระทำต่าง ๆ มันก็ไม่มีตามไปด้วย
โห เป็นลูกโซ่เลยนะครับ แล้วพอสังขารการปรุงแต่งกรรมมันหยุดลง
ผลสุดท้ายก็คือการบังเกิดในภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีค่ะ
ไม่มีการเกิดใหม่
ค่ะ และเมื่อไม่มีการเกิด ชาติ ชรา และมรณะต่อไปย่อมไม่มี วงจรของความทุกข์ทั้งหมดทั้งปวง มันก็ดับลงตรงนั้นเลย
เหมือนกับเราไปตัดสวิตช์ที่ต้นทางเลยนะครับ คือไปหยุดความยึดติดในตัวอาหารที่มันมาหล่อเลี้ยงจิตนี่เอง แล้วเอ่อพระพุทธองค์ท่านมีอุปมาอะไรที่ช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไหมครับตรงนี้
มีค่ะ มีอุปมาที่แบบชัดเจนมาก ท่านเปรียบเหมือนช่างย้อมหรือจิตรกรนะคะ
ครับ ช่างย้อมจิตรกร
ค่ะ สมมุติเขามีน้ำย้อม มีสีต่างๆ แล้วเขาจะเอาไปย้อมหรือไปวาดบนแผ่นกระดานหรือผืนผ้า หรือฝาผนังที่มันเรียบๆเกลี้ยงๆ
ครับ
สีมันก็จะติดได้ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ติดบนพื้นผิวนั้น
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแผ่นกระดาน ไม่มีผ้า ไม่มีฝาผนังเลยล่ะคะ
อ้าว ก็ไม่มีที่ให้สีมันติดนะสิครับ
ชั้นใดก็ชั้นนั้นเลยอะค่ะ ท่านบอกว่าถ้าเราไม่มีราคะ นันทิ ตัณหา ในอาหารทั้งสี่อย่างนั้นแล้วเนี่ย วิญญาณมันก็เหมือนสีที่ไม่มีพื้นผิวให้ไปยึดเกาะ มันเป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้ ไม่เจริญงอกงามได้ในนามรูปหรือในกายใจของเราค่ะ
โอ้โห เป็นภาพที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ แสดงว่าสภาวะที่วิญญาณหรือจิตมันไม่มีที่ไปเกาะไม่มีที่ให้ปรากฏได้เนี่ย ก็คือสภาวะที่พ้นไปจากวงจรทุกข์แล้วถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ท่านเรียกว่าที่ไม่โศก ไม่มีธุลีและไม่มีความคับแค้น
อืม
ซึ่งก็คือสภาวะนิพพานนั่นเอง ความสงบเย็น ความดับสนิทของเชื้อแห่งทุกข์ทั้งหมดค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับ พอจะสรุปได้ไหมครับว่า จริง ๆ แล้วนิพพานเนี่ยไม่ใช่สถานที่ที่อยู่ไกลตัวเลย แต่เป็นสภาวะที่เราเข้าถึงได้เมื่อเอ่อปัจจัยหล่อเลี้ยงการเกิดหรืออาหารทั้ง สี่ อย่างเนี่ยมันมันไม่สามารถทำให้เราเกิดความอยากความเพลิน หรือความกำหนัดยินดีได้อีก โดยเฉพาะการดับเจ้าราคะนันทิตัณหาในใจเราเอง
ใช่เลยค่ะ สรุปได้สองประเด็นมากๆ แล้วก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะคะว่า อืม ถ้าแม้แต่วิญญาณหรือมันยังต้องอาศัยอาหาร แล้วก็ความอยากพวกนี้เพื่อจะดำรงอยู่ในสังสารวัฏได้ มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติของตัววิญญาณเองหรือเปล่าคะ
อืม นั่นสินะครับ
ค่ะ การที่เราลองเฝ้าสังเกตความสัมพันธ์ระหว่างวิญญาณ กับอาหาร กับความอยากในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นหนทางที่จะดับทุกข์อย่างแท้จริงก็ได้นะคะ เราจะมาเจาะลึกแก่นความจริง หลักกฎอิทัปปัจจยตานั่นเองค่ะ
ครับผม
ได้ยินมาว่าหลักการนี้นี่เหมือนเป็นหัวใจสำคัญของปฏิจจสมุปบาทเลยทีเดียว
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
ซึ่งปฏิจจสมุปบาทก็คือเรื่องกระบวนการเกิดดับของสิ่งต่างๆ ที่มันเอ่อเชื่อมโยงกันเป็นสายโซ่ยาวๆ ใช่ไหมคะ แล้วกฎอิทัปปัจจยตาเนี่ยมันเหมือนเป็นกลไกพื้นฐาน หรือว่าเป็นเบื้องหลังภาพใหญ่นั้นอีกทีหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ถ้าเปรียบปฏิจจสมุปบาทเป็นเหมือนวงจรใหญ่ ๆ หรือกระบวนการทั้งหมด กฎอิทัปปัจจยตาก็คือกฎพื้นฐานเลยครับ ที่อธิบายความสัมพันธ์ เชื่อมต่อแต่ละข้อแต่ละข้อในวงจรนั้น
อ๋อ ค่ะ
ว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่ต้องอาศัยเหตุปัจจัยอื่น ๆ ประกอบกัน เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นหลักการที่เอ่อเรียบง่ายนะครับ แต่ว่าลึกซึ้งมากครับผม
ค่ะ จากพระพุทธวจนะเนี่ยมีการสรุปกฎนี้ไว้เป็น สี่ ข้อความสั้นๆ ใช่ไหมคะ เป็นภาษาบาลี
ถูกต้องครับ เป็นเหมือนสูตรสำเร็จเลยครับ สี่ ข้อ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ พอจะอธิบายให้ฟังได้ไหมคะ
ได้ครับ หลัก สี่ ข้อนั้นก็คือ คู่แรกนะครับจะเป็นด้านของการเกิดขึ้น
อิมมัสมิงสติ อิทังโหติ
ครับ แปลว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี และอีกข้อที่คู่กันคือ
อิมมัสสุปปาทา อิทังอุปัชชติ
ครับผม แปลว่าเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น
อืม ทั้งสองข้อนี้ก็คือชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า การมีอยู่หรือการเกิดขึ้นของสิ่งหนึ่ง ที่เราเรียกว่าเหตุเนี่ย มันเป็นเงื่อนไขจำเป็นให้สิ่งอื่น คือผลมันมีอยู่หรือเกิดขึ้นตามมาด้วย ฟังดูเผินๆก็คล้ายๆกฎเหตุและผลทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันนะคะ แบบว่า A เกิดแล้ว B ก็ตามมา
ครับ
แต่ว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยมันมีความหมายเฉพาะเจาะจงหรือว่ามีความลึกซึ้งกว่านั้นไหมคะ
มีความลึกซึ้งกว่านั้นครับ คือไม่ใช่แค่ A ทำให้เกิด B เฉยๆ แต่มันเน้นย้ำเรื่องความอาศัยซึ่งกันและกัน หรือ interdependence อย่างชัดเจนมาก
อ๋อ อาศัยซึ่งกันและกัน
ๆครับ
คือการมีอยู่ของสิ่งหนึ่งเนี่ยมันผูกติดอยู่กับการมีอยู่ของอีกสิ่งหนึ่งแบบแยกกันไม่ออกเลย ไม่ใช่แค่เรื่องลำดับเวลาว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลัง แต่เป็นสภาวะที่ต้องพึ่งพิงกันจริงๆค่ะ
แสดงว่ามันเน้นความเชื่อมโยงที่มันแบบแน่นแฟ้นกว่าแค่เหตุการณ์ตามลำดับ
ใช่ค่ะ ข้อที่สามคือ อิมมัสสมิงอสติ อิทังนโหติ
อิมมัสสมิง อสติอิทังนะโหติ
แปลว่าเมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี
อืม
และข้อสุดท้าย อิมมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ
ใช่ครับ แปลว่าเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป
ค่ะ อันนี้ก็คือด้านกลับกันที่สำคัญมากๆเลยค่ะ คือถ้าเหตุหรือเงื่อนไขตั้งต้นเนี่ยมันไม่มีอยู่หรือมันดับไปแล้ว ผลที่เคยเกิดขึ้นเพราะเหตุนั้นก็จะไม่มีอยู่หรือดับตามไปด้วยเช่นกัน
โอ้โห ตรงนี้ก็น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี กับเพราะความดับไปสิ่งนี้จึงดับไป มันเหมือนตอกย้ำว่าผลมันไม่ได้หายไปเฉยๆ หรือมีอย่างอื่นมาแทนที่
แต่เป็นเพราะว่าตัวเหตุตั้งต้นมันไม่อยู่แล้ว ผลมันก็เลยต้องดับตามไปด้วย แบบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แบบนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือการดับไปพร้อม ๆ กันของเหตุและผลที่สัมพันธ์กันโดยตรง นี่แหละครับคือความสำคัญของการเข้าใจกฎอิทัปปัจจยตาจริง ๆ เพราะมันทำให้เราเห็นภาพเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปธรรม นามธรรม หรือแม้แต่ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆ
ค่ะ
มันเชื่อมโยงกันเป็นระบบนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นมาอย่างเลื่อนลอย หรือว่าเพราะโชคชะตาฟ้าลิขิตอะไรแบบนั้น แต่มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยล้วนๆเลยครับ
อืม
และที่สำคัญไปกว่านั้นอีกนะครับ หลักการนี้ยังให้กุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาด้วย
อ๋อ ยังไงคะ
โดยเฉพาะในทางพุทธศาสนาที่จะเน้นเรื่องการดับทุกข์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเรามองว่าความทุกข์เนี่ยคือผลอย่างหนึ่ง มันก็ต้องเกิดจากเหตุหรือปัจจัยบางอย่าง เช่นที่เราเคยได้ยินกันพวกตัณหา อวิชชาอะไรพวกนี้
ค่ะค่ะ
การที่เราจะดับทุกข์ให้ได้จริง ๆ เนี่ย ก็ต้องไปจัดการไปดับที่ต้นเหตุเหล่านั้น ตามหลักที่ว่า เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ก็คือเหตุ สิ่งนี้คือผลหรือความทุกข์ จึงดับไป
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
นี่คือหัวใจของการปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์เลยครับ คือการจัดการที่ต้นตอจริง ๆ ไม่ใช่แก้ที่ปลายเหตุ
โอ้โห เป็นมุมมองที่แบบเปลี่ยนวิธีคิดได้เลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่แค่การทำความเข้าใจโลกอย่างเดียว แต่ยังเป็นแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนมากๆ กฎอิทธปัจจยตาจากคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ก็คือหลักการสากลที่อธิบายกลไกเบื้องหลังความสัมพันธ์ของเหตุและผลที่ทำให้ทุกสิ่งมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอย่างเป็นระบบนั่นเอง
ใช่เลยครับ สรุปได้ดีมากครับผม และเอ่อมีอีกนิดนึงครับ สิ่งที่อาจจะน่าชวนขบคิดต่อสำหรับพวกเราหรือผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็คือหากเราลองนำหลักการพื้นฐานมาก ๆ ที่ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี และเมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับเนี่ยลองเอามาส่องสะท้อนดูเอ่อความสัมพันธ์ต่างๆ ปัญหาต่างๆ หรือปรากฏการณ์ที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันจริง ๆ จังๆ มากขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องในสังคม หรืออาจจะเรื่องใหญ่ ๆ ระดับโลกก็ได้นะครับ มุมมองที่เรามีต่อสิ่งเหล่านั้น หรือวิธีที่เราจะเข้าไปจัดการหรือรับมือกับมันเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าสนใจนะครับ
คือปฏิจจสมุปบาทเนี่ยท่านอธิบายว่าเป็นธรรมที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น
อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ทุกอย่างมันไม่ได้เกิดลอยๆ แต่มันมีเหตุมีปัจจัยส่งต่อกันมาเป็นทอดๆนะคะ
ครับ แล้วในพระพุทธวจนะเนี่ยท่านก็อธิบายไว้ทั้งสองด้านเลยใช่ไหมครับ ทั้งด้านที่ทุกข์มันเกิด
ค่ะ เรียกว่าสมุทัยวาน
กับด้านที่ทุกข์มันดับไป
อันนั้นคือนิโรธวานค่ะ เหมือนกับชี้ให้เห็นเลยว่าทางเข้ากับทางออกของทุกข์มันอยู่ตรงไหน
น่าสนใจมากครับ งั้นเราลองมาดูฝั่งที่มันเกิดก่อนไหมครับ สมุทัยวาน ว่ามันเริ่มยังไง แล้วไปจบที่ตรงไหน
ได้เลยค่ะ หลักการก็คือเพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมีนะคะ จุดเริ่มต้นเลยที่พระพุทธวจนะชี้ไว้คืออวิชชา
อวิชชาคือความไม่รู้
ใช่ค่ะ ความไม่รู้ในอริยสัจไม่เข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ พอไม่รู้เนี่ยแหละค่ะ มันก็เป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร
สังขาร อธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าคืออะไรประมาณไหน
ก็คือการปรุงแต่งทางจิตนะคะ เป็นความคิดความตั้งใจการกระทำต่างๆ ที่มันมาจากความไม่รู้นั่นแหละค่ะ แล้วมันก็ต่อไปอีกนะคะ พอมีสังขารก็ทำให้เกิดวิญญาณ
วิญญาณคือการรับรู้
ค่ะ การรับรู้ทางตาหู จมูก ลิ้นกายใจ พอเกิดวิญญาณมันก็ต้องมีนามรูป คือกายกับใจนี่แหละ แล้วก็สลายตนะ
อ๋อ ช่องทางการรับรู้ทั้งหก
ใช่ค่ะ ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ พอมีช่องทางแล้วมันก็เกิดการกระทบหรือผัสสะ
ครับ เช่น ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง
ถูกต้องค่ะ นั่นคือผัสสะ แล้วพอผัสสะเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ตามมาติดๆเลยก็คือ เวทนา
เวทนา ความรู้สึก
ค่ะ
สุขทุกข์อะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ สุขทุกข์หรือว่าเฉยๆนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่สำคัญมาก เพราะพอมีเวทนาแล้วเนี่ย มันเป็นปัจจัยให้เกิดตัวปัญหาใหญ่เลยคือ ตัณหา
ตัณหาความอยาก
ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น หรือไม่อยากได้ ไม่อยากมี ไม่อยากเป็น ถ้าสุขก็อยากได้อีก ถ้าทุกข์ก็อยากผลักไส
เข้าใจครับ
พอมีความอยากมากๆ มันก็เข้มข้นขึ้น
ถูกค่ะ มันกลายเป็นอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นว่า นี่ของเรา ตัวเราของเรา มันฝังแน่นเลย
โห จากแค่ความรู้สึก กลายเป็นความอยากความยึดติดมันโยงกันไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วจากอุปาทานมันก็ส่งผลให้เกิดภพ คือภาวะเป็นไปต่างๆ สู่การเกิดในรูปแบบต่างๆ แล้วสุดท้ายคือชาติ คือการเกิดจริง
พอมีชาติการเกิดแล้ว
ๆ สิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ก็ตามมาเป็นชุดเลยค่ะ ชรามรณะ ความแก่ความตาย แล้วก็พ่วงด้วยความทุกข์ใจทั้งหลาย โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาส
โศกเศร้า ร่ำไห้ ไม่สบายกายไม่สบายใจ ขับแค้นใจ
ครบเลย ดังที่ท่านสรุปว่า ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ นี่คือวงจรฝั่งเกิดทุกข์ค่ะ
ฟังดูเป็นวงจรที่ถ้าไม่เข้าใจก็คงวนอยู่ในนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ยังดีที่ในคำสอนก็บอกทางออกไว้ด้วย
ฝั่งนิโรธวารหรือการดับทุกข์
ซึ่งมันก็คือการย้อนกระบวนการเดิม
ใช่ค่ะ ทำตรงกันข้ามเลย คือดับที่ต้นเหตุ พระพุทธวจนะบอกว่า เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเชียว
อ๋อ คือดับที่อวิชชาความไม่รู้ตัวแรกเลย
ใช่ค่ะ พอดับความไม่รู้ได้ สังขารการปรุงแต่งมันก็ดับไปด้วย
เข้าใจเหรอครับ เหมือนกับเราไปปิดสวิตช์ตัวแรกเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วพอสังขารดับ ปัจจัยต่อๆมาในสายมันก็ดับตามกันไปเป็นทอดๆเลย วิญญาณดับ นามรูปดับ สลายตนะดับ ผัสสะดับ
เวทนาตัณหาอุปาทาน
ค่ะ เวทนาดับ ตัณหาก็ดับ อุปาทานดับ ภพดับ จนกระทั่งชาติคือการเกิดก็ดับไปด้วย
และผลสุดท้ายคือ
ผลสุดท้ายคือ ชรามรณะ โศกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ดับสิ้นไป ดังที่ท่านตรัสว่า ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้
อื้อหือ ชัดเจนมากครับ คือพอเข้าใจกลไกเข้าใจเหตุปัจจัย โดยเฉพาะตัวอวิชชากับตัณหาเนี่ย ก็จะเห็นทางที่จะค่อยๆคคลายมันออกไปได้
ถูกต้องค่ะ การเข้าใจสายสัมพันธ์นี้แหละค่ะ คือหัวใจเลย
ครับ สรุปก็คือการเข้าใจหลักธรรมที่อาศัยการเกิดขึ้นนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ มันทำให้เรารู้ว่าทุกข์มันมายังไง แล้วมันก็จะไปได้ยังไง
ใช่ค่ะ และถ้าเราลองคิดต่อจากหลักการนี้นะคะ หลักที่ว่าทุกอย่างมันต้องอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ไม่มีอะไรอยู่ได้ด้วยตัวมันเองเลย
ครับ
มันก็อาจจะชวนให้เรากลับมามองเออสิ่งที่เราเรียกว่าตัวเรา หรือความเป็นเราจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงกันแน่ ถ้าการดำรงอยู่ของมันต้องอาศัยเหตุปัจจัยอื่น ๆ ตลอดเวลาแบบนี้
อืม น่าคิดต่อเลยครับว่า สภาวะที่ต้องพึ่งพิงปัจจัยอื่นอยู่ตลอด มันบอกอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติจริง ๆ ของสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา หรือแม้แต่ตัวเราเอง
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าจะลองนำไปขบคิดกันดูต่อนะคะ